3หรือ4ครับ
สี่
หมวดคำที่4หมวดคำที่4เอาเมื่อกี้เป็น1ตอนนี้4เลย
สี่ ครับ
เปิดหัวปิดท้ายเลยโอ้โห คำละ2คะแนนครับคุณสรพงษ์เมื่อกี้มีอยู่9นะครับพร้อมนะครับเริ่มสวนทางกันกับขึ้นครับอันนี้ ไม่ขึ้นก็
ลองอ๋อลองลองครับ
ลงคำว่าลงนะครับชื่อน้ำพริกชนิดหนึ่งครับน้ำพริก
ลงเรือ
ลงเรือนะครับใช้กับพระราชาแปลว่าอาบน้ำ
ลงสอง
ลงสงนะครับผลจากไขมันโผล่เป็นชั้นที่ท้องคนมันลงพุงนะครับทศกัณฐ์เป็นใหญ่ในเมืองนี้
ลงพุง ลงกา
กรุงลงกานะครับผลสุดท้ายของเรื่องราวเมื่อคราวจบ
ลงเอ่ย
ลงเอยนะครับพอดีเดะโดยไม่มีเศษเลยแบ่งกันลง
ลงตัวลงเดะลงตัว
ตัวนะครับลงตัวสองกดต่อยครับต้องมวยไป
ลงนวม
ลงนวมนะครับเอาเงินมาช่วยกันในงานต่างๆ
ลงขัน
ลงขันนะครับออกเงินไปหวังกำไรกลับมาครับเอาเงินไปลง
ทุนลงทุน
ทุนนะครับหมดเลยนะครับโอ้โห เวลาเพิ่งหมดนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหคุณสรพงษ์นะครับไม่น่าเชื่อไปนิ่มๆนะฮะ
แม่ ถ้าหมดและได้อีกคำหนึ่งแล้วก็
ได้อีกคำหนึ่งพี่ได้เลยทอง 1 บาทจากบิ๊กก้านะฮะ
แม่ บิ๊กก้าแจกเลย1 บาทในทองคำ
โอ้โห นี่หมดเลยนะครับได้ตั้งแต่แรกเลยลงเรือนี่เป็นน้ำพริกนะฮะพี่เอก
ชอบครับชอบอยู่แล้วครับ
ผมมอบให้เลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไม่มีทองแจกนะครับเป็นน้ำพริกให้นะฮะ
ชอบครับ ครับชอบ
ไม่ฮะอันนี้ของผมครับของผมครับ
อ๋อ เลยฮะ
ผมจะกินกับเมียผมอยู่ครับ
โอ้โหตายเป็นพระเอกพอเขายื่นเลยให้ก็จิ้มกินเลยนะฮะ
แล้ว
คุณสรพงศ์นะครับทำไปได้10คำครับคูณ2เป็น20ของเก่าอีก9 29คะแนนครับ โอ้คุณจารุณี มีสิทธิ์ทางเดียวคือต้องเสมอ ไม่เสมอก็แพ้นะครับโอ้โหมีอยู่9ถ้าเกิดทำเต็มอีกก็คือได้29เป็นเท่ากันนะครับสู้ตายค่ะ <laughs> พร้อมนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มหาสถิติแข่งกีฬาต้องให้ในการนั้นช่วยครับ
จับเวลา
จับเวลาคำว่าจับนะครับเสียงไพเราะเจาะไปถึงในสวงครับ
จับใจ
จับใจนะครับได้ผู้ร้ายมาแต่หาชีวิตไม่
จับตาย
จับตายนะครับรักพี่เสียดายน้องไม่ได้ครองทั้งคู่เลยอันนี้
จับปลาสองมือ
จับปลาสองมือครับผ้าบังเป็นเหล็กของเด็กหญิงผ้าดังเป็นเหล็ก
ผ้าดังเป็นเหล็ก
ผ้าบังเป็นเหล็กของเด็กหญิง
ผ้าบางจับปิ้งไม่ใช่จับปิ้ง
จับปิ้งนะครับจับปิ้งนั่งกุมเข่าเหงาหงอยเหงาเพราะเศร้าใจนั่งกุมเข่าหงอยเหงาเพราะเศร้าใจ
จับเข่า
จับ
ไม่ใช่
จับ
จ่อย
จับ
นั่งจับ
จับจดเอ้ยไม่ใช่จับ
ไม่ใช่
ข้าม
ข้ามนะครับผู้ทำงานใช้แรงต้องแบกของพวกนี้เป็น
จับตั้ง
จับกังนะครับเชื้อไข้ที่ได้มาจากยุงครับใช่หมดเวลา
จับสัน
โอ้
จับอะไรนะเมื่อกี้จับอะไรนะคะ
ยตาย
จับอะไรนะ
จับเจ้า
นั่งกุมเข่าหงอยเหงาเพราะเศร้าใจ
จับจดจับ
นั่งจับเจ้าฮะ
จับเจ้า
จับเจ้าไม่เคยแสดงว่าไม่เคยหงอยไม่เคยเหงา
โอ้ไม่ใช่จับเข่าไม่นั่ง ไม่เคยหงอยเหงามีจับปิ้งมีจับปิ้ง
โอ้โหยากมันเป็นไงนะฮะจับปิ้งเมื่อกี้มันเป็นยังไงนะฮะ
จับปิ้ง ที่บางอวัยวะเพศของเด็กหญิงครับอันนี้
โอ้โหอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะทายไม่ได้นะ
ไม่รู้เรื่อง แต่คุณจารุณีได้อะ
ถ้าเป็นคนรวยก็ทำด้วยทอง
ครับ
โอ้โห
นี่
รู้แน่นอน
รู้กันยังโอ้ไปนี่นะฮะจับปิ้งครับน้องๆดูเรียกตับปิ้งตับปิ้งจับปิ้งได้หมดนะครับแต่ว่าหมวดคำที่เราจะให้คือจับนะฮะทำไปได้ทั้งสิ้นนะครับ6คำครับ
ตับปิ้ง โอ้แพ้
คูณ2 เป็น12บวกเก่าอีก9เป็น21คะแนนนะครับ21คะแนนครับ คุณสรพงษ์ลุ้นเหมือนกันเพราะตอนแรกได้รวดเลยนะพี่นะ ตอนแรกคุณจารุณีได้รวดเลยคุณสรพงษ์ยืนอย่างนี้ ลุ้นเหมือนกัน
เพราะว่า เขาไม่เคยจับเจ้า
ไม่เคยจับเจ้า
ไม่เคยจับเจ้า
ไม่เคยจับ
จับเจ้านี่ว่าเศร้านั่ง
เป็นคำโบราณหน่อยโบราณหน่อยเด็กรุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยิน
เด็ก
เอาเถอะเอาเถอะผมรอเอาเถอะ
ครับ
แม้ขอเถียงกันหน่อยไม่ได้เหรอ
เข้ารอบนะครับคุณสรพงษ์ชาตรีครับเดี๋ยวไม่ใช่เรากับเราครับเชิญทางด้านนู้นนะครับ
ขอให้แจ็คพอตแตกนะคะพี่
โอ้ยทำไมอวยพรเยอะเลยครับคุณจารุณีทำไมอวยพรอย่างไงขอให้แตกทองแตกโอ้แต่นี่ก็ดีครับทองแตกเราก็แจกกันไปเราชอบ
<laughs> ทำไมล่ะคะ อ้าว ก็ ใช่ไหมคะ
แม่ของพี่ก็ใจดีเมื่อกี้พี่ก็ยังไม่ยอมเลย
ก็จะดี
มาเหอะ
นะ
ก็
มาเหอะ
ไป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 
ก็ผมคุยกับนางเอกอะทำไมอะ
ไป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 
มันเสียไปแล้วเวลาจะไปตีกอล์ฟกับเจ้าของบริษัทเนี่ย
โอ้โห จะไปตีไปทำไมก๊อฟอะ
ไม่ใช่
ฮะ
กอล์ฟโคบานโคบาน
อ๋อ ไอ้ก๊อฟลูกนางแมน
เอาเถอะเอาเถอะคุณเปิ้ลครับ
คนต้นครับ
พี่เปิ้ลครับ
ต้องไงครับ
ข้างหลัง5 บาทมีทองคำอยู่5แผ่นป้าย5 บาทอีก5แผ่นป้าย1 บาทชอบอันไหนเลือกเอา
กระติกน้ำร้อนฮอตตาชา
อันนี้แล้วกันนะพี่คะ อันนี้แล้วกัน
แคนนอนผู้นำด้านชุดเครื่องนอนและผ้าขนหนู
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ